สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ตอบรับการส่งฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในเดือนตุลาคมพบกับจอร์เจียและเอสโตเนีย โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจึงขอประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ ผู้รักษาประตูกำพลปฐมอัฐกุล สุเมธีโคกโพจิรวัฒน์วังทพันธ์ด้านกองหลังฉัตรมงคลเรืองรัตนาโรจน์กฤษดากาแมน เอลิสดอเลาะกังพันธ์ไพสุวรรณอดิศรพรหมรัก ทิสตองโด นิโคลัส มิเกลสัน เจมเบอร์เลสฟอร์ด ทางด้านกองกลางค่ะวีระเทพป้อมพันธ์ พิชาอุทรา ปุรเชษฐ์ทอดสนิท ชานุกูลกาลิน บดินทร์ผาลา ชานะรงค์พรหมศรีแก้ว เบนจามินเดวิส พิธีวัฒน์สุขจิตธรรมกุล จากกิจลาตระกูล อาทิตย์เบิร์ก กองหน้ายศกรบุรพา และธีรศักดิ์เผยพิมายค่ะ ทางนี้นักกีฬาที่มีรายชื่อดังกล่าวจะเข้ารายงานตัวที่โรงแรมโนโวเทล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตในวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกา ก่อนจะออกเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเพื่อเดินทางไปจอร์เจียในเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ